สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เช็คความถูกต้องนะฮะเวลาที่เราทำ map ด้วย ROS สองนะฮะ ROS สอง SLAM Toolbox กันนะครับอ่ะโอเคนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาดูกันเลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการควบคุมหุ่นยนต์ของเรานะครับ ให้ไปทั่วบริเวณนะให้ไปทั่วบริเวณที่เราต้องการสร้าง map นะครับ เทคนิคอย่างแรกนะที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือในเรื่องของ การควบคุมหุ่นก่อน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราจะควบคุมหุ่นนะครับ โดยพื้นฐาน เราจะใช้ การควบคุมผ่าน คีย์บอร์ด นะตัว I ตัว J ตัว K นะครับ ด้วย Tele Tele โอ พี คีย์บอร์ดนะฮะ โอเคดูตามภาพหน้าจอนะครับนะ อ่ะมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราควบคุมด้วยคีย์บอร์ด ความเร็วโดยปกติของหุ่นยนต์นะครับ มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะฮะเทคนิคในการสร้างแบบเนี่ยเราต้องเคลื่อนที่หุ่นยนต์ช้าๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการหมุนนะครับ เราก็ต้องหมุนช้าๆนะ แต่ทีนี้ถ้าหุ่นของเราเนี่ย เวลาที่เราควบคุมด้วยคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยมันยังหมุนเร็วไป ทำยังไงนะครับ เราสามารถกดปุ่มตัว Z นะครับ กดปุ่มตัว Z นะในหน้าต่าง Tele โอ พี Keyboard นะครับ มันจะลด speed ลงนะ ถ้าเรากดลงอ่าถ้าเรากดตัว Z ลงไปนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามันจะรายงานที่หน้าจอนะครับ ว่าตอนนี้ความเร็วมันลดลงไปเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะอ่าตามหน้าจอเลยนะครับ เราสามารถลดความเร็วลงไปนะครับ ตอนตอนตอนแรกเนี่ยอ่าผมอยากบอกอย่างนี้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะทำการ สร้าง map นะครับ ให้เราเปิด Tele โอ พี Keyboard ขึ้นมา แล้วก็ลองกด นะ ถ้าเกิดหุ่นของเพื่อนๆนะมันยังเคลื่อนที่ เร็วเกินไปนะครับ ในการสร้าง map เนี่ย ให้ test ด้วย Tele โอ พี Keyboard ก่อน แล้วก็กดตัวตัว Z นะครับ ตัว Z แล้วก็ลองดูว่า ความเร็ว speed ไหนเนี่ยที่หุ่นของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้สมบูรณ์และต่อเนื่องนะครับ บางทีเนี่ยเราลดความเร็วมากเกินไป หุ่นของเราก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับนะอ่านะเทคนิคแรกนะครับ เทคนิคแรกนะ ลด speed ความเร็วของ Tele โอ พี Keyboard นะฮะให้หุ่นของเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ ช้าและต่อเนื่องที่สุดนะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวไปดูเทคนิคที่สองกันนะครับ สำหรับวิธีการนะครับตรวจสอบนะครับ เทคนิคที่สองนะฮะ ถ้าเราทำการสร้าง map เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำอ่าถ้าเรามีการทำหลายห้องนะครับ ให้เราลองกลับไปอีกห้องหนึ่งดูนะครับ ลองกลับไปดูนะ ก็คือควบคุมหุ่นยนต์กลับไปในห้องที่ใกล้ที่สุดดูนะ ว่าเวลาที่เราเข้าไปในห้องนั้นนะฮะ เลเซอร์นะครับ แสงเลเซอร์เนี่ยเวลามันสแกนแล้วมัน match มัน match กับตัว กำแพงหรือสิ่งของที่อยู่ภายในห้องนั้นหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะเป็นการดูว่าการทำงานของระบบ ตำแหน่งนะ odometry แล้วก็เลเซอร์เนี่ยยังแม่นยำอยู่นะครับ ถ้าเกิดสะดวกนะเพื่อนๆถ้าเกิดสะดวกนะ อยากจะ เวลาที่เราทำ map เสร็จแล้วนะครับ ลองวิ่งไปหลาย ๆ ห้องดูก็ได้นะ ว่าการสแกนของเราเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่นะครับ เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดู เทคนิคที่สามกันนะครับ เทคนิคที่สามนะครับ ทำการตรวจสอบระยะนะฮะระยะ เราควบคุมหุ่นมาอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับนะ และทีนี้ให้เราดูในโปรแกรม RViz นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นตารางเป็นช่องๆนะ ถ้าเราไม่ได้ไปกำหนดอะไรนะครับ ผมบอกก่อนนะ ถ้าเราไม่ได้ไปกำหนดอะไรนะครับ ช่องหนึ่ง เส้นแนวตั้งแนวนอนของมันนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งเมตรพอดีนะครับ แต่ละช่องเนี่ยก็คือหนึ่งเมตรนะครับ ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ทีนี้เราก็ลองนับที่หน้าจอของเราดูนะครับว่า ของเราได้ประมาณกี่เมตรนะครับ นับตามเส้นไปเลยนะครับ ตามเส้นไปเลยนะ อ่าโอเค ต่อไป ทำการวัดระยะนะครับ ถ้ามีตลับเมตรก็ใช้ตลับเมตรนะครับ ก็ไม่ต้องให้หุ่นมันอยู่ไกลมากนะฮะ เอาที่เรา วัดได้สะดวกสะดวกนะครับ อ่าอย่างกรณีของผมนะฮะ ผมก็จะใช้ตัวเป็น laser pointer นะครับ ตัวนี้นะ อ่าวัดดูนะครับ วัดดูว่า ในโปรแกรม RViz ที่มันแสดงระยะ นับตามช่อง grid นะครับ แล้วก็เรามาวัดตามหุ่นยนต์เนี่ย มันใกล้เคียงกันไหมนะครับ นะอ่าโอเคนะครับ ถ้ามันใกล้เคียงกันก็แสดงว่าการสร้างแบบของเรานั้นถูกต้องนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ เหมือนเดิมเลย ถ้ามีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามหรือแนะนำอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม